จากการที่แอปพลิเคชัน ไลน์ Today ได้สำรวจความนิยมของนักการเมือง ในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ โดยใช้หัวข้อว่าคุณคิดว่าใครมีบทบาทผลงานโดดเด่นและถูกใจคุณที่สุด ผลปรากฏว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี ได้คะแนนสูงสุดอันดับหนึ่ง สี่สิบจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ อันดับสองนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สามสิบสี่จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่างกันประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องสำหรับผล การสำรวจของ ไลน์ Today เพราะว่า สิ่งที่ ไลน์ Today ตั้งคำถามนั่นก็คือต้องการวัด ผลงานความโดดเด่น ของคนที่ทำผลงาน เมื่อผลการสำรวจ บอกว่าคุณเศรษฐาทวีสิน มีผลงานโดดเด่นมากที่สุดก็เป็นเรื่องที่ถูกต้อง เพราะนายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี ได้สร้างผลงานผ่านงบประมาณแผ่นดินไป หนึ่งปีเต็มๆถ้าไม่มีผลงานโดดเด่นนี่สิเป็นเรื่องแปลก เพราะถ้าจะเปรียบเทียบ กับคนที่อยู่ในฝ่ายบริหารที่สามารถสร้างผลงานได้คุณเศรษฐาจะต้องไปเปรียบเทียบกับหัวหน้าพรรคการเมือง ที่ร่วมรัฐบาล หรือรัฐมนตรีของแต่ละกระทรวง ว่าใครมีผลงานโดดเด่น เป็นที่ ถูกตาถูกใจประชาชนหรือไม่ จะมาเทียบกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ในฐานะสสฝ่ายค้าน ก็คงจะเทียบกันยากเทียบกันไม่ได้ เพราะว่าฝ่ายค้านไม่มีสถานะความเป็นผู้บริหารราชการแผ่นดินไม่ได้ใช้งบประมาณแผ่นดิน เพราะ จะมาวัดตรงนี้ผมคิดว่า มันไม่ถูกต้องและก็ไม่ชอบธรรม แต่ว่าถ้าต้องการจะถาม ความนิยม ของหัวหน้าพรรคการเมืองจริงๆจะต้องตั้งคำถามว่า ถ้าเลือกตั้งวันนี้ ประชาชนจะเลือกใครเป็นนายกรัฐมนตรี อันนี้ตรงประเด็น ถ้าผลออกมาเช่นไรนั่นก็คือเจตนารมณ์ของประชาชนที่ต้องการให้บุคคลนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป แต่ว่ามาถามเรื่องผลงานโดดเด่นอันนี้วัดกันยากครับ วัดกันยาก แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ขอแสดงความยินดี กับคุณเศรษฐาในครั้งนี้ด้วย ที่ผลสำรวจได้เป็นอันดับหนึ่ง และก็ยินดีกับ สมาชิกพรรคเพื่อไทยกองเชียร์ของพรรคเพื่อไทย ก็เห็นออกมาประโคมข่าวตีปี๊บ ชื่นชมยินดีกับผลการสำรวจ ว่าคุณเศรษฐาได้ความนิยมเป็นอันดับหนึ่ง เพราะว่าที่ผ่านมาทุกโพลสำรวจคุณเศรษฐา ไม่เคยมีคะแนนเป็นอันดับหนึ่งเลย แต่ว่าอันนี้คนละประเด็นคนละเรื่องคนละคำถามกันก็ ต้องเข้าใจ ในการตอบคำถาม ของผู้ที่ตอบแบบสำรวจด้วย นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ครับเพียงแต่ว่าก็ต้องการ อธิบาย ให้ตรงประเด็นเดี๋ยวคนจะสับสน ว่าระหว่างคนที่มีผลงานโดดเด่นกับคนที่ประชาชนต้องการให้เป็นนายกคนต่อไปเนี่ยมันคนละเรื่องกันครับ